Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ข่าวด่วนนะครับจากด้านของ Global Update นะเขาบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์นะ is alright นะก็คือยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละเออยังมีชีวิตอยู่นะครับ เขาเพิ่งไปเล่นกอล์ฟมานะ this morning นะเมื่อตอนเช้านะอันนี้คือข่าวเมื่อวานนะครับ เนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์ไปตีกอล์ฟนะ ก็วิเคราะห์กันดูนะครับว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ยังอยู่นะครับยังอยู่นะไม่ไปไหนนะเขาเขายังอยู่ดีนะครับเออ good to see him นะ doing well นะครับ ก็เขายังดูสุขภาพดีนะ good health and a long life นะ ก็ยังใช้ชีวิตได้อีกนาน <laughs> ดูเขายังใช้ชีวิตได้อีกยาวนานนะ ก็เออนะ ถ้าถ้าถ้าดีจริงก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ และล่าสุดพี่แกก็เอา เอ ไอ มา gen ภาพนะ <laughs> แล้วใส่ข้อความลงไปนะครับทางด้านของคุณแจ็คเดอะริปเปิลนะด่วนนะโดนัลด์ทรัมป์นะครับเพิ่งโพสต์นะครับ โลกจะเข้าใจในไม่ช้านะครับ ไม่มีอะไรหยุดยั้งสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้นะครับ มีเรื่องใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ โดยพี่แกโพสต์ในคำนี้นะ The world will soon อ่ะ understand นะ nothing can stop นะ what's it coming นะ ก็คือคุณไม่สามารถ คุณไม่สามารถหยุดอะไรมันได้แล้วนะครับ ว่าโลกจะเกิดอะไรขึ้นนะ หลังจากนี้นะ อืม ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับ ก็มีคนมาแซวอีกละ ในภาพภาพเนี้ยที่พี่แกโพสต์เนี่ย เห็นอะไรไหมครับ <laughs> ยิ่งกว่าคนเล่นหวยบ้านเราอีกนะ ต่างชาตินะ ยิ่งกว่าเขาเรียกว่าสายสายมูสายใบหวยอะไรสารพัดสายนะครับ โอนี่เหรียญอะไร โอ พี ใช่ไหม <laughs> มีคนกาวขนาดนั้นนะ เฮ้ย เหรียญ โอ พี นะเนี่ยอันนี้คือ X เอ็ก อาร์ พี นะครับเพื่อนๆ นี่นี่แซวกันยับนะ โอ้โห นะ ก็ยิ่งกว่าคนไทยอีกนะครับ <laughs> เฮ้ย XRP to the moon เนี่ยเนี่ยแน่ๆก็คือคุณแจ็คเดอะริปเปิลเนี่ย ติด XRP ละหนึ่งละ ก็มีคนแซวเยอะนะครับว่า เอ้ย สิ่งที่พี่แกโพสต์เนี่ย เฮ้ย มันทำไมมันมีสัญลักษณ์นี้วะ เหมือนจะบ่งบอกอะไรหรือเปล่า อ่า มีอะไรจะบ่งบอกหรือเปล่าเนี่ย หลายคนเนี่ยนะ หลายคนออกมาคอมเมนต์นะครับว่า เฮ้ย มัน มันน่าจะมีอะไรสักอย่างนะ อืม มันน่าจะมีอะไรสักอย่างแหละ เออ ไม่รู้ว่าอยู่ดีตัวหนังสือมันจะโผล่มาได้ไง เขาก็น่าจะ perfect ขนาดนี้นะ ในการ generate ภาพหรือว่าการสร้างภาพหรือว่าทำอะไรเองนะ โดย XRP Forum เนี่ยอะไรเนี่ย Falling Trust Status นะ เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าแก แกหมายความว่ายังไงนะ มีอะไรแฝงอยู่นะ ก็มีหลาย ๆ คนก็มา อืม เขาเรียกว่าอะไร มา มาดูรูปนี้แล้วก็คิดไปต่างๆนานานะครับ ก็เราลุ้นกันไปนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ก็อาจจะเป็นตำนานอย่างที่แกว่านั่นแหละนะ เออ ก็อาจจะเป็นตำนานหลังจากนี้ก็ได้นะครับ หรือเรื่องคดีความอาจจะจบแล้วนะครับ ไม่ใช่คดีความเรื่อง อ่ากฎหมายคริปโตเคอเรนซีนะครับจะจบเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะ อ่า อันนี้แหละ รอดูนะครับ รอดูนะ รอดูสถานการณ์นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ทางด้านของคริปโตสยามนะ ได้ออกมาโพสต์นะ บอกว่าอีริกทรัมป์นะ ลูกชายของทรัมป์นะครับ ได้ย้ำที่งาน Bitcoin Asia นะ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ว่าราคา Bitcoin จะขึ้นไปแตะที่ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะ พร้อมชี้ว่าสถาบันทางการเงิน และบริษัทใหญ่นะครับ ทั่วโลกกำลังเล็งเห็น อ่า เล็งเข้ามาถือครอง เร่งนะ ไม่ใช่เล็งนะ ไม่ใช่เล็งนะ <laughs> เร่งเข้ามาถือครองนะ ก็คิดง่ายๆก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายทั้งพวงเนี่ย เขาก็ เห็น Bitcoin เป็นอันนี้หมดแล้วครับ เป็น asset หมดละ บริษัท tech ไม่มี Bitcoin แสดงไม่ใช่ tech จริงไง มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ คนยุคสมัยนี้นะ ที่ไม่ใช่บ้านเรานะ <laughs> บ้านคนอื่นนะ ก็คือแถวสหรัฐอเมริกาอะไรพวกเนี้ย บริษัท tech ต้องมี Bitcoin บริษัท tech ถ้าไม่ถือ Bitcoin แสดงไม่ใช่ไม่ใช่บริษัท tech แม้กระทั่งอีลอนมัสก์ยังถือ Bitcoin เลย มีเป็นเจ้าของ Doge เลยนะ ก็ยังว่านะ ก็เราดูนะครับว่าโลกจะบีบบังคับให้คนรู้จัก Bitcoin และคริปโตเคอเรนซีมากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องพยายามไปศึกษามัน ไม่ต้องพยายามไปเรียนรู้มัน แต่โลกมันจะยัดเยียดให้คุณต้องรู้นะ หลังจากนี้นะครับ โลกจะยัดเยียดให้คนที่ทุกคนต้องรู้จัก Bitcoin และคริปโตนะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นรอดูกันอีกทีนะครับ ต่อมานะครับ เขาบอกว่าต่อให้ราคามันจะร่วงแค่ไหนนะ อืม มันจะย่อลงมาหนักแค่ไหนนะครับ เขาก็เก็บทุกช่วงเวลาจริงๆนะครับสำหรับเจ้าพ่อ Bitcoin คนนี้นะ คุณไมเคิลเซเลอร์นะ แกก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ ในส่วนของ Bitcoin is still นะ on sale นะ ก็คือเขาไม่มีวันที่จะขายหรอกครับ เขามีหน้าที่อยู่อย่างเดียวคือซื้อครับ ดูไอ้จุดที่สีส้มๆนี่นะครับ นี่คือจุดที่เขาเข้าซื้อนะ ปริมาณที่เข้าซื้อเยอะน้อยขึ้นอยู่กับขนาดของจุดสีส้มนะ เนี่ยดูดิ ตอนที่มันขึ้นแบบพีคๆเนี่ย พี่แกซื้อนะครับ ซื้อยับเลย พอพี่แกย่อลงมาอีกแกซื้อนะครับ ซอยซื้อยับนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าซื้ออีกนะครับ โดยตอนนี้มูลค่าที่แกถือครองอยู่นะครับ ก็คืออยู่ที่ หกหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐนะ อันนี้เฉพาะ asset ที่เป็น Bitcoin นะครับ เออ asset ที่เป็นเฉพาะ Bitcoin เท่านั้นนะ อืม ซึ่งบอกว่าตั้งแต่ตั้งแต่ที่แก ดี ซี เอ มันตั้งแต่ราคา สองหมื่น เนี่ย จนถึงราคาเป็นแสนเนี่ย <coughs> พอร์ตของแกที่แก ดี ซี เอ ซื้อมาเรื่อยๆเนี่ย และซื้อหนักๆตอนช่วงท้ายๆตอนที่ขึ้นไปแตะ หนึ่งแสน เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย แกบวกพอร์ตแกบวกไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าที่เพิ่มขึ้นมานะ จากที่แกซื้อนะ ซื้อมาทั้งหมดเนี่ย พอร์ตแกเพิ่มขึ้นมาทั้งหมด อ่า ได้กำไรแล้วกันเนาะ ได้กำไรมาทั้งหมด ยี่สิบสอง สองหมื่นสองพัน นะ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐนะ อันนี้แก ดี ซี เอ ไปเท่าไหร่นะ สี่หมื่นล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อืม สี่หมื่นล้านเหรียญแล้วได้กำไรมา ยี่สิบสอง ล้าน คิดดูว่าแกใช้เวลาเท่าไหร่ ดี ซี เอ ขึ้นมา ตอนนี้คือกำไรแกเท่ากับครึ่งหนึ่งของเงินที่แกลงทุนละ อ่า ครึ่งหนึ่งของแกที่แกลงทุนแล้วนะ ถ้าแก ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> แกก็จะได้ไปเรื่อยๆ <coughs> โอ้ย นะ ขันคอนะครับ ขออภัยนะ ก็รอลุ้นกันนะ ว่าเจ้าพ่อแห่ง ดี ซี เอ นะอย่าง อย่างคุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ย แกจะเทขายหรือเปล่า ถ้าแกเทขายนะ โอ้โห บิตคอยน์น่าจะร่วงจริงๆอ่ะ แบบร่วงหนักๆเลยอ่ะ น่าจะไม่มีประโยชน์ได้แหละ อะไรประมาณนั้นนะ อืม แกไม่น่าเทขายนะ แกน่าจะซื้อยาวๆนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ อ่ะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะ อ่า ในส่วนของ Michael Saylor นะครับ อืม ก็น่าจะ ดี ซี เอ ยาวๆครับ ดี ซี เอ ยาวๆนะ สำหรับคุณ Michael Saylor นะครับ ก็มาบอกให้เพื่อนๆทราบว่า เฮ้ย ต่อให้ราคามันจะร่วงจะย่อนะ แกก็ ดี ซี เอ ครับ ยิ่งขึ้นหลักแสนเนี่ย พี่แกแบบ ดี ซี เอ หนักมากก็ดูสังเกตเงินก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ย ตั้งแต่แปด แปดหมื่นขึ้นไปหาแสนเนี่ย พี่แกใส่ยับเลยครับ เพราะอะไร แกรู้อยู่แล้วว่าราคาบิตคอยน์ไม่ได้อยู่เท่านี้ อ่า แกมองไว้ในอนาคตว่าราคาบิตคอยน์เนี่ย มัน มันอาจจะทะลุไป อืม ไปถึงนู่นเลยครับ อ่า เป็นล้านแน่นอนนะ มูลค่าในอนาคตนะ เพราะความต้องการมันสูงครับ อืม สูงจริงๆนะครับ อ่ะ เรามาดูกันหน่อยนะ มีคนซื้อแล้วก็ต้องมีคนขายนะครับ ล่าสุดนะ ทางด้านของคุณ Tracer นะ Tracer นะครับ Tracer นะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตนะ เขาบอกว่า Coinbase Dumping นะ Million อ่า เป็นล้านนะครับ สำหรับ อี ที เอช นะครับ ณ ตอนนี้ <coughs> นี่ดูดิ อ๋อ มีคนเทขายนะ Coinbase นะครับ เทขาย Ether เยอะมากๆนะครับ เออ เยอะจริงๆนะ อืม จำนวนก็เยอะอยู่นะครับ หลักล้านทั้งนั้นเลย ก็นี่แหละ มีการเทขายเรื่อยๆครับ แต่เทขายในครั้งนี้เขาเป็นการเปลี่ยน asset หรือเปล่า อืม เพื่อเอาเงินสดเนี่ยไปเปลี่ยนเป็น asset หรือเปล่า แต่ล่าสุดก่อนหน้านู้น BlackRock นะครับทำการ swap เนาะ swap Bitcoin ไปเป็น Ether นะ อ่า Binance ขาย Ether ไว้ซื้ออะไร เออ แล้ว Coinbase ขาย Ether แล้วเอาเงินสดไปไหน อันนี้คือสิ่งที่น่าคิดนะครับ ถ้าเราน่าคิดถ้าเราคิดดูว่า เฮ้ย เขาจะไปใน asset ไหน ถ้าไป Bitcoin นี่คงเขาเขาก็คงซื้อนานแล้วครับ แต่ก็ไม่แน่นะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ นี่คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ราคา Ether นั้นไม่ไปไหนมาไหน นะเนี่ยแหละ เนาะอ่ะ ต่อมานะครับ มีทางด้านของคุณเซนเซนะ ท่านอาจารย์นะ ท่านอาจารย์เขาได้ออกมาโพสต์นะครับ บอกว่าเฟดอาจลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า basis point ในเดือนกันยานี้ หากรายงานการจ้างงานในสัปดาห์หน้านะครับ ออกมาอ่อนแอกว่าที่คาดนะ ก็เห็นตารางนะครับ หลายๆเจ้านะเขาออกมาโพสต์นะ ซึ่งผมคิดว่า เอ๊ะ จะเอามาให้เพื่อนๆดูดีไหม ก็มันมันดูจะโอเวอร์ไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นการลดหลังจากเนี้ยครั้งละห้า ห้าสิบ basis point เลย เออ เยอะนะครับ เยอะนะ ห้าสิบ basis point เนี่ย หรือว่า ศูนย์จุดห้า basis point เนี่ย อืม เยอะนะครับ อ่า ถ้าเยอะอย่างเงี้ยครับ to the moon นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็มีการปริ้นเงินออกมาอีกนะ <laughs> เออ to the moon แน่ๆครับ ยังไงก็เม็ดเงินก็ไหลขึ้นมาเยอะนะครับ ก็หลายๆคนก็รอลุ้นนะว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้มีผลกระทบต่อคริปโตเคอเรนซีเป็นอย่างมาก ส่วนตลาดหุ้นไม่ชัวร์นะครับ ไม่ชัวร์ว่าจะมีการเคลื่อนไหวรุนแรงเท่าบิตคอยน์เท่าคริปโตหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือสาวกคริปโตเนี่ยรอลุ้นในส่วนของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยหลายรอบมากๆนะ หลายครั้งมากๆที่ว่าลุ้นกันว่าอ่ะประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี อ่า เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งนี้นะจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ ถ้าปรับลดมันจะสวิงขนาดไหนเนี่ยเออนั่นแหละนะครับอ่ะพอเรื่องอันนั้นเป็นเรื่องของคุณป่าเจโรมเนาะแต่มีแนวโน้มเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละว่าเขาจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ผมก็ลืมเปิดให้เพื่อนๆดูว่ามีแนวโน้มเท่าไหร่นะ อันนี้ อี ที เอฟ โฟร์ ไม่มีรายงานนะครับวันนี้ เดี๋ยวนะ ซี เอ็ม อี นะ ซี เอ็ม อี Group นะครับ เราต้องมาดูใน ซี เอ็ม อี นะครับ เหลือเวลาอีก สิบเจ็ด วันนะที่พี่แกจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะ เนี่ยครับ แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มีความคิดเขาเรียกว่าอะไร เชื่อมั่นว่าเฟดจะมีการ cut rate นะ หรือว่า ปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ basis point นะ แน่นอนครับมีการปรับลดแน่ๆเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ อย่างว่าแหละทุกครั้งที่มั่นใจกลายเป็นว่าทุกครั้งที่เสียใจนะเออแต่รอบนี้ไม่รู้ว่าคุณป่าเจโรมแกจะใจดีกับเราหรือเปล่า ปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับอ่ะต่อมานะในส่วนของ XRP กันบ้างนะครับของคุณจูเลียนะ แกก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับ Breaking News นะข่าวด่วนนะวุฒิสมาชิกนะครับ วางแผนจะพิจารณาร่างกฎหมายโครงสร้างคริปโตนะครับ ฉบับใหม่ในช่วงปลายเดือนกันยานี้ก็คือเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าจะเริ่มจุดเริ่มต้นและจุดจบของหลายอย่างนะครับ เดือนหน้านะ จุดจบของคดีความ และจุดเริ่มต้นของ กฎหมายคริปโตเคอเรนซีนะครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะ เพราะข่าวนี้ครับทางด้านแจ็คเดอะริปเปิลนะครับ ก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับด่วนนะทางด้านของคุณสจวตนะทนายความของ Ripple นะครับ ได้ออกมาพูดนะครับ บอกว่า เซกยกฟ้องทุกคดีความนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทคริปโตทุกแห่งในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็คือยกฟ้องหมดเลย อ่า appeal หมดเลยนะครับ ก็คือ ไม่ฟ้องแล้วนะ ถอนอุทธรณ์ถอนคำขอ ถอนคำฟ้องนะ ออกให้หมดนะครับ แล้วก็รีเซ็ตระบบคริปโตเคอเรนซีใหม่ แล้วก็วางรากฐานในส่วนของกฎหมายนะ กฎหมายโครงสร้างคริปโตเคอเรนซีให้เกิดขึ้นมานั่นเอง เนี่ยแหละคือสิ่งที่ เดือนกันยาเนี้ยหรือว่าเดือนหน้าเนี้ยมันจะเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คริปโตเคอเรนซีมันเริ่มชัดเจนขึ้นหนึ่งในเรื่องของกฎหมายเนาะในเรื่องการนำ ไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเหรียญอะไรต่อมีอะไร แล้วสิ่งที่เพื่อนๆคุ้นเคยในก่อนหน้านู้นนะต่อให้มัน มันยังไม่ชัดเจนในช่วงนู้น แต่ตอนนี้มันน่าจะชัดเจนแล้วก็คือ อ่าทั้ง Metaverse เอ่ยนะทั้ง GameFi DeFi นะแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวก อ่า เกมทั้งหลายนะเกม Metaverse เกม เอ็น เอฟ ที ต่างๆนะครับมันจะถูกต้องถูกจัดสรรปันส่วนให้ลงล็อกลงที่แล้ว สามารถใช้งานได้จริงๆละนะแล้วมันจะถึงเวลาเป็นโลกของ ยุคใหม่เกิดขึ้นละอ่า ยุคใหม่ที่ทุกคนรู้จักคริปโตทุกคนรู้จัก เอ็น เอฟ ที ทุกคนรู้จัก DeFi นะที่ไม่ใช่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เราก่อนหน้านู้นนะครับที่รู้จักแค่ว่า จะหาเงินยังไงนะก็แค่เอาเงินไปฝากในธนาคารรอกินดอกนะไปซื้ออสังหาและปล่อยเช่าและรับเงินนะ ความเสี่ยงมีไหมมีนะคริปโตเคอเรนซีในอนาคต มันก็จะเกิดขึ้นเช่นกันครับ ซื้อคริปโตเคอเรนซีนะ เป็นการลงทุนแบบ ดี ซี เอ อันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำนะ อันนี้เล่าให้ฟังว่า คนเราจะนึกถึงว่า เฮ้ย เอาคริปโตไป staking ดิ เอา Bitcoin ไป stake เอา Ether ไป staking ดิ อ่ะ รับ reward ดิ เฮ้ย นาย เราได้เงินเดือนมาแล้วเราอยากเก็บเงินสักหน่อยนะ เฮ้ย วิธีเก็บเงินนายเอาไป staking ดิ เออ หาคริปโตสักตัวนึงนะที่ชื่นชอบนะ เอา staking ดิ รับ reward เนี่ย อนาคตคนมันจะคุยกันอย่างนี้ครับ มันจะไม่คุยว่า เฮ้ย ถือเงินสดแล้วก็เอาไปฝากธนาคารดิ รับดอกเบี้ยนะ นี่ มันไม่มีแล้วครับ <laughs> มันกลายเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วนะ อืม จริงนะ ก็รอดูนะครับว่าโลกมันจะบังคับให้เราเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ อ่ะ เนี่ยแหละ ในเรื่องทั้งกฎหมายเอ่ย เรื่องบริษัทคริปโตอะไรจะถูกสนับสนุนมากขึ้นนะครับ อืม ต่อมานะครับทางด้านของคุณ XRP Governor นะ ก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับ Breaking News นะครับ Wall Street กำลังสะสม XRP อย่างเงียบๆนะครับ ขณะที่โครงสร้างพื้นฐานการชำระเงินของ Ripple เริ่มใช้งานแล้ว ไอตัวนี้ก็ที่ผมเปิดให้ดูในไลฟ์ที่เมื่อวานนะ ก็คือ Ripple Payment อ่า นี่แหละ มันมาแล้วนะครับ <laughs> มันมาแล้วนะครับ Ripple เตรียมตัวลุยเต็มที่เกี่ยวกับการ Payment นะครับนะ ทั้งขั้นพื้นฐานและระดับสถาบัน รวมถึงระดับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร รัฐบาล ระดับ government นะครับ นั่นแหละ ก็เราดูเนาะ อ่า เราดูนะครับว่ามันจะเติบโตขนาดนี้ แล้วมันมาตัว payment มันมาพร้อมกับ อี ที เอฟ ถ้าสองตัวเนี่ยมันมาพร้อมกันแล้วมันชนกันเนี่ย เหรียญจะถูกกระจัดกระจายแบบกว้างมากๆ แล้วต่างคนต่างมีความต้องการมากๆกันนะ เออ อี ที เอฟ ก็อยากได้นะ อยากได้เหรียญ XRP นะ ฉันต้องการด่วนนะ เพื่ออะไร เพื่อฉันจะเอามารองรับลูกค้าฉัน อ่ะ แล้วส่วนรัฐบาลอีกนะ เออ การโอนเงินในแต่ละสถาบันอีกฉันก็ต้องใช้นะ ฉันต้องโอนเงินให้ลูกค้านะ อืม และคนอย่างเราเห็นละราคามันเริ่มไป ผมก็อยากได้ครับ ผมอยากเก็บ XRP ไว้ติดตัวสักหน่อยเผื่อมันจะโตนะ แน่นอนครับ เกิด supply shock แน่นอนนะ สถานการณ์แบบนี้นะครับ อี ที เอฟ อ่า Payment นะ ในขั้นพื้นฐานนะ กับในระดับสถาเอ่อประชาชนทั่วไปยันถึงระดับธนาคารสถาบันทางการเงินนะ สถาบัน อ่า การปกครองนะ หรือว่า government หรือว่ารัฐบาลนั่นแหละ ที่เขาใช้คริปโตเคอเรนซีในการ payment ใช้จ่ายนะครับ นโยบายต่างๆเนี่ย ก็เต็มตัวเลยครับ ว่าเกิด supply shock และราคาพุ่งแน่ๆ <coughs> อ่ะ แล้วก็เนี่ยแหละเตรียมตัวนะ สภาพคล่อง กำลังไหล กำลังกำลังไหลบ่านะกราฟกำลังส่งสัญญาณที่จะพุ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ จะเกิด supply shock นะ อ่า liquidity is falling and อะไรเนี่ย the chart อะไรเนี่ย screaming นะ opportunity นะอาจจะเป็นโอกาสของใครหลาย ๆ คนนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะอ่าใครมองเป็นโอกาสก็ถือว่าดีนะครับ ใครมองว่า เอ้ย มันร่วงแล้ว มันไม่ไปแล้ว มันไม่รอดแล้ว ก็ถือว่าตามนั้นแล้วกันนะ โดยล่าสุดนะครับ ทางด้านของคุณ Dream Road นะก็ได้ออกมาพูดถึงนะบูมเต็มตัวที่จะพุ่งกระฉูดแน่ ๆ นะครับ ทางด้านของคุณจิมเครเมอร์ได้ออกมาเคลมว่า ผมไม่เชื่อ <laughs> ผมไม่เชื่อ ไอ้คนในโลกออนไลน์นะครับ คิดว่า XRP จะพุ่งไปที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ในปีหน้านะ มันไม่เกิดขึ้นจริงหรอก มันไม่ไปหรอก มันไม่ขึ้นหรอกนะ นี่จิมมี่ เจ้าพ่อแห่งความสวนทางนะ <laughs> บอกว่าบิตคอยจะพุ่งนะแม่บิตคอยร่วงยับนะ บอกว่าบิตคอยจะร่วงแล้วเพื่อนเนี่ยบิตคอยสวนทางนะ พุ่ง to the moon นะครับ อ่า เนี่ยก็มีแต่คนบอกนะ โอ้ เตรียมตัวครับ เตรียมตัว to the moon นะ เออ เตรียมตัว to the moon <laughs> เออ นะ ก็รอดูนะครับ ว่าเฮ้ย โอกาสน่าจะถึงนะ ถ้าพี่แกพูดอย่างนี้นะครับ คุณจิมเครเมอร์นะ เออ นะ ก็รอดูนะ รอดูนะ อ่า รอดูนะครับ ว่ามันจะไปถึงจริงหรือเปล่า ถ้าไปถึงจริงนี่หวาน อืม หวานจอยนะครับ หวานนะครับ หวาน ดีนะพี่แกไม่เชียร์นะ ไม่เชียร์เหรียญ XRP นะ ถ้าแกเชียร์เหรียญ XRP นี่ผมโกรธเลยนะ เออ นะ ดีนะที่แกแบบ โอ้ ไม่มีทางนะ it's not happening นะ <laughs> it's not happening at all เลย ก็คือมันเป็นไปไม่ได้นะ ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้จริงๆนะ เออ เนี่ย ดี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 แล้วครับ ดีแล้วที่พี่แกไม่ อันเนี้ย เออ ไม่ไม่ confirm นู่น confirm นี่ว่ามันจะไปนะ เออ นะสวนทางนะครับ เจ้าพ่อสวนทางเนี่ย ไม่ต่างกับใครนะบ้านเราอ่ะ ที่เชียร์ฟุตบอลอ่ะ เออ ที่เชียร์ฟุตบอลเชียร์ทีมไหน ทีมนั้นแพ้ เออนั่นแหละมันมีอยู่คนหนึ่งเนี่ย เออ เหมือนกัน เหมือนกันเนี่ย อารมณ์เดียวกันเลยนะครับ เออนะคิดง่ายก็คือ แทงสวนพี่แกทุกทางที่พี่แกเชียร์ เออ ได้หมดครับ <laughs> เออ ได้หมดนะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องขบขันนะ อ่ะ ล่าสุดนะครับ คุณ Step It Crypto นะ ก็ได้ออกมาตีกราฟนะครับ ในวันนี้เองนะครับ ก็เขาบอกว่า XRP นะครับ ตอนนี้กำลังทำทรง Cup and Handle อยู่ time frame ไหนก่อนนะ สามวันนะครับ เดี๋ยวขอดูซิ XRP ทำทรง Cup and Handle จริงครับ <laughs> จริงครับพี่น้อง เดี๋ยวนะ อ่า time frame day ก็ได้มั้ง ยังไงก็มองเห็น อ่า อ่า นี่ครับ อ่าทรง cup and handle นะ ก็คือพี่แกน่าจะมองอย่างนี้แหละมั้ง นี่ นะครับ ขึ้นไปเตรียมตัว ขึ้นนะ ก็มองเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ อ่า ขึ้นอยู่ว่าแกจะมองในลักษณะมุมไหนนะครับ แต่ทรงที่แกดูอ่ะ มันสวยเกินไปหรือเปล่า นะ เดี๋ยวนะ ไหนเอ่ย นี่ นี่ดู เออ มันก็เหมือนกันครับ เหมือนกัน กราฟเดียวกัน นะ กราฟเดียวกันครับ อ่า กราฟเดียวกันเลย นะครับ ก็ทรงนี้ครับ cup and handle นะ อ่า โอกาสที่จะขึ้นมาแล้วก็พีคขึ้นไป นั่นแหละครับ สูงครับ อ่า บางคนก็บอกว่า เออ โซนนี้มันเป็นโซนสามเหลี่ยมชายธงนะ ก็เหมือนนะ ก็ใช่ครับ ก็คล้ายครับ อ่า แต่ถ้ามองเป็นอีกโซนหนึ่งก็คือ Cup and Handle มันจะลงมาเป็นคู่ขนานนี้ก่อนเนาะ ขึ้นไปชน หนึ่ง ชน สอง ลง สาม แล้วก็ขึ้น สี่ นะครับ มันจะทำทรง W อ่ะ ตรงเนี้ยเป็นลักษณะ W นะครับ แล้วก็ทะลุขึ้นไปนะ โอกาสที่มันจะไปได้อยู่นะ ขอไปเลยนะ ยังไงก็ลุยนะครับ ยังไงก็ทะลุนะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะครับ อ่า Cup and Handle นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางด้านของ อี ที เอฟ นะ ก็หลายตัวนะครับ เริ่ม เขาเรียกว่าอะไร ตัวหนังสือแดงเริ่มหายไปแล้ว อ่า เริ่ม เริ่มหายไปบ้างนะ หลายๆตัวเริ่มเตรียมตัวมาแล้วนะครับ อ่า นี่แหละ ก็คือ breaking นะ new นะ XRP อี ที เอฟ นะครับ are getting ready to be นะครับ approved by the ยู เอส อ่า ยู เอส เอส อี ซี นะครับ ก็คือกลตนะ เตรียมตัว approve นะครับ อ่า เตรียมตัวนะ ในช่วงนี้นะ ก็คือหลายตัวนี้ผ่านแล้วนะ นี่ในตัวของ Federal นะ Federal Registering นะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ อ่า first deadline นะ อ่า second third นะ deadline นะ แล้วก็ final deadline นะครับ ก็คือถ้า XRP นะครับ เสร็จก่อนนี่คือช่วงช่วงเดือนไหนเนี่ย เดือนที่สี่แล้วมันผ่านมาแล้ว มันแดงหมดแล้วนะครับ ก็คือมันไม่เสร็จเนาะ เพราะว่าเขายื่นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ละ ปีสองพันยี่สิบสี่แล้วเนาะ มันไม่ มันไม่ มันไม่ได้อยู่แล้วในช่วงเนี้ย ไอ้สามลายเนี่ย ไอ้สีแดงๆเนี่ย อืม แต่นี่ครับ มันจะได้ช่วงนี้ครับ แน่นอนครับ เดือนหน้า เดือนไหนนะ เดือนหน้าก็คือเดือนกันยานะ ตุลานะครับ แน่นอนครับ ตุลาน่าจะมี มีมาให้เห็นแหละสำหรับ อี ที เอฟ นะครับ อี ที เอฟ ของ XRP เนี่ย รอดูได้เลยครับ รอดูได้เลย น่าจะมานะ